ไปครับ อือหือโบขึ้น โอ้ โอ้โห สิบสองวิ่งครับผมโอ้โหจูนโบใหม่ฮะทุกคน โอ้โห สวัสดีคนดีๆต้อนรับเข้าสู่เกม Assetto Corsa นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องน้าป๊อป สามดี แล้วนะครับผมนะฮะสำหรับ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาซิ่งนะครับผมนะสนามแบล็กไบค์นะครับผมนะฮะสนามที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมคลองห้านั่นเองครับผมนะฮะนี่ก็เป็น map ของคุณ Arm-Garage นะครับที่แจกนะครับผมนะทำแจกให้ทุกคนได้มาลองเล่นกันดูนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจของ Arm-Garage นะครับผมนะให้น้องๆที่อยากจะได้เล่นแบบนี้นะครับผมนะฮะได้โหลดมาเล่นกันนะครับผมเป็นโหลดฟรีนะครับไปติดตามเพจของคุณอาร์มแล้วก็ ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยครับผมนะฮะ และก็วันนี้เราก็จะเอารถคันนี้เนี่ยผมนะฮะรถเสี่ยเปานะครับผมนะฮะ ก็เป็นน้องชายของน้าป๊อปเองครับผมนะฮะนี่ทีมงานเบาดับครับผมนะฮะคันนี้ก็จำลองมานะครับผมนะฮะ เสี่ยเปานะครับผมการตกแต่งก็สไตล์ก็ประมาณนี้ครับผมนะแต่ว่ามีบางจุดที่ ไม่ค่อยเหมือนนะก็ รายละเอียดหลักๆก็จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนครับผมนะฮะตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัว สองพันสิบแปด นะครับผมนะ แล้วก็ใส่ล้อแม็กนะครับผมของ เอ็ม เค ครับผมนี่ ตัว อ่าเขากวางนะครับผมสิบก้านครับผมนี่ การตกแต่งนะครับก็ มันเข้ากันดีกับ d max จังเลยนะครับผมคิดว่านะใส่รุ่นอื่นก็ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ มันเข้ากับรถสีขาวด้วยนะผมคิดว่านะครับผมนะนะขาวและตัดดำแบบนี้ฮะ เออ ถ้าเป็นใส่รุ่นอื่นมันมองแล้วมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวครับผมนะ นี่ก็นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับหลักๆก็คือสติกเกอร์ครับ เบาดับโซไซตี้ครับผมอืม มาฟังเสียงเบาดับสักหน่อยนะฮะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมาดู map ครับผมนะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผมนะ ก็จะมีนาฬิกาจับเวลาครับผมนะจะอยู่ด้านนี้ครับผม ด้านขวาด้านขวานะเดี๋ยวผมถอยไป ใกล้ๆตัวนาฬิกาจับเวลานะครับผม รู้สึกว่ามันมันวิ่งวิ่งได้ด้วยนะครับผมนาฬิกานะ จับเวลาให้เราได้ด้วยนะฮะตอนออกตัวครับผม นะฮะน่าจะเป็นอัตโนมัติด้วยครับผม นี่นะฮะพอเราเหยียบเส้นมันก็จะ วิ่งให้เราเลยนะครับผม มัน reset ให้เราหรือเปล่าวะ อ่านี่น่าจะ reset ครับวิ่งไปแล้วฮะ ต้องออกตัวก็ต้องระวังครับ เดี๋ยวต้องผมว่าน่าจะต้องเข้าใหม่นะฮะเออ พอนาฬิกาวิ่งไปแล้วครับผมนะนี่ก็จะมี เหมือนเคยมีคนทำแจกแล้วรอบหนึ่งครับผมแต่ว่ามันไม่รายละเอียดไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับผมนี่มีคนยืนดูด้วยฮะ มีคนยืนดูมีสติกเกอร์แล้วก็พวกป้ายพวกอะไรครับ ทำให้แบบดูสมจริงขึ้นนะครับผมนะฮะอืมถ้ามาเล่นแบบแข่งกันผมว่าน่าจะมันนะครับ นะฮะโอเคเดี๋ยวเราต้องลองสนามไปก่อนเพราะว่านาฬิกามันวิ่งไปแล้วครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผม สตาร์ทที่พิกเลยแล้วกันครับผมนะฮะจะได้ดูรายละเอียดของ อ่านี่ครับผมก็จะเป็นเต็นท์ของ อ่าทีมงานครับผมนะฮะอืมก็เราจะจะออกจากเต็นท์นะครับผมนะฮะไป เข้าที่สนามเลยครับผมโอเค เริ่มเราเราสตาร์ทตรงนี้ครับผมนะออกมาครับผม แล้วก็จะขับเข้าที่หน้าสนามฮะ ลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับผมนะฮะตรวจเช็ครถนะ แล้วก็เลี้ยวเข้าที่สนามกันเลยครับนี่ เราลองซิ่งดูซิ่งดู แต่เวลานี้ต้องดูเอาเองครับเวลาที่ตอนที่มัน ถึงเส้นชัยครับผม สี่ร้อยเมตรฮะ เฮ้ยมันยังวิ่งอยู่อ่ะ โอ้มันนับใหม่นับใหม่ผมเข้าใจแล้วถ้าเราเหยียบเส้นมันนับใหม่ให้เราฮะ โอเค ลองมาซิ่งกันดูเลย นี่ โอ้โหผมว่าใส่ไม่ถึงเกียร์ห้าครับสุดก่อน ดูวิ่งได้เท่าไหร่ครับเสี่ยเปา สิบสี่ สิบห้า สิบห้ากว่าๆฮะทุกคน โอ้โห ประมาณสิบห้าวิฮะผมอันนี้ก็เป็นรถเดิมฮะไม่ได้แต่งเครื่องฮะ ทำแค่ ท่อครับผมนิดหน่อยนะฮะ น่าจะไม่ได้ remap ด้วยครับผมวิ่งในประมาณสิบห้านะครับผม แต่ว่าออกตัวยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ครับเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราลองออกตัวใหม่แบบว่า ให้มันดีกว่านี้ครับให้มันดีกว่าเดิม <laughs> รู้สึกว่าเกียร์หนึ่งสะดุดนะครับเมื่อสักครู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มสตาร์ทกันใหม่เลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเข้า จุดสตาร์ทใหม่ครับผมนะฮะทำเวลาให้มันดีกว่าเดิมครับ เป้าหมายผมอยากได้สิบสี่ครับผมดูว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะฮะ สิบสี่วินี่ครับผมนะฮะก็ต้อง จังหวะออกตัวนี่ก็ต้อง เป๊ะจริงนะครับผมเป๊ะจริง เดี๋ยวผมขอแบบนี่ให้มันใกล้ๆหน่อยครับเออ เดี๋ยวขอตั้งรถเป็น ตรงๆก่อนนะครับ เกียร์สองตกนะทุกคน นี่ออกตัวดีฮะ ดีกว่ารอบก่อนครับ นี่ สับตัดสับตัด สิบสามสิบสี่โอ้โห สิบสี่อยู่ฮะแต่ว่ามันสิบสี่ปลายปลายครับผม สิบสี่ปลายปลายฮะโอ้โห โอเคเดี๋ยวสักหนึ่งอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันทุกคน สักหนึ่งรอบแล้วกันเอ้ย เดี๋ยวไปเข้าจุดสตาร์ทใหม่ครับผม อยากให้ มันรู้สึกเกียร์สองมันตกนะ ผมอยากให้มันดีกว่านี้นิดนึงนะฮะ เกือบได้แล้วทุกคนนะฮะปิดไฟหน่อยจ้าเหลือเกิน วอร์มเครื่องก่อน ต้องยอมรับว่า มันขึ้นช้านิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเทอร์โบฮะผมยังไม่เพิ่มเทอร์โบเลยเมื่อสักครู่ฮะ เออ เพิ่มเทอร์โบสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคครับผมเดี๋ยวจูนเทอร์โบเพิ่มนะดูว่าเวลาจะดีกว่าเดิมหรือเปล่าฮะ โอเค ไป เข้าจุดสตาร์ทใหม่ฮะ ใครที่เข้าใหม่ยังไม่กดติดตามช่องน้าป๊อป สามดี ครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับผมนะก็ผมเล่น เกมหลายเกมครับเกมที่มีการสร้าง mod นะครับผมนะเพราะว่าผมจะ ทำ mod เองครับผมนะชอบชอบทำ mod นะครับผมสร้างโมเดลขึ้นมาเองครับ โอ้โหเสียงเครื่อง ครับขอดูข้างหน้าให้มันแบบใกล้ๆเส้นชัยโอ้ประมาณนี้โอเค โอเคแล้วโอเคแล้วฮะ แล้วก็ทำการออกตัวใหม่ครับผม ไปครับ อือหือโบขึ้น โอ้ โอ้โห สิบสองวิครับผมโอ้โหจูนโบใหม่ฮะทุกคน โอ้โห สิบสองวิฮะ โอ้โห แม่ ปรับเทอร์โบนิดเดียวครับผม จากสิบสี่กว่าๆครับเหลือสิบสองเองทุกคนโอ้โหสุดจัดครับผมงานนี้ เร็วอยู่นะทุกคนนะครับผมโอ้โหได้เลยนะครับโอ้โห เอ้ย เราขับไปเอ้ยโอ้โหทำไมมาชนนี่วะ เออ โอเคครับการทดสอบของเราก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะอืม แรงใช้ได้อยู่นะครับผมใครที่อยากได้สนามนี้ไปเล่นก็ไปดาวน์โหลดได้ที่ทางเพจ Arm-Garage ได้เลยครับผมจะแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะใครที่อยากชมรถคันไหนหรือว่ามีรถ ที่สวยๆครับอยากให้ผมทำลงนะครับผมนะก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะผมจัดให้ครับผมนะ ก็ ผมมีเวลาผมจะทำให้ครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็คอนเทนต์คิดไม่ค่อยออกครับเพราะว่า <laughs> เราไม่มีรถที่ ให้เป็นตัวอย่างนะครับผมเนาะนะฮะก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผม เดี๋ยวเราลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย